Shogun Channel นะครับวันนี้มาเล่นเกม hide.io นะครับถ้าผมพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ มันเป็นเกมกับการซ่อนแอบนะครับ คนนึงเป็นคนหาไอ้คนนึงเป็นคนหาคนนึงเป็นคนแอบนะครับส่วนคนแอบนะครับก็จะเป็นพวกสิ่งของครับอาบตามที่เนียนนะครับส่วนคนก็มีสามารถเลือก skin ได้นะครับมี2อันนะครับแล้วก็ที่มี2 skin เพราะว่ามันต้องเลือก skin ตามหาครับเพราะว่า คือมันต้องเป็น100เห็นเป็นรูปแบบ <laughs> ขออภัยครับเห็นเป็นรูปดาวครับนั่นแหละเป็นเหรียญครับ100ดาวเท่ากับ100เหรียญเท่ากับ1ตัวละครครับเป็นสุ่มเรื่อยๆเลือกเองไม่ได้นะครับโอเค อาจจะเข้าใจกันแล้วนะครับส่วนในกติกาเดี๋ยวอธิบายตอนเล่นนะครับเริ่มกันเกมมันเลย โอเคเข้ามาหมดโอเคครับ ก็คือถ้าเราเป็นสิ่งของที่ครับ เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนสิ่งของได้1ครั้งนะครับผมแล้วผมเป็นนี่โอ้ผมรู้จักที่เนียนละ ถึงตรงนู้นมันอยู่กันตรงนู้นมันอยู่กันตรงนู้น นี่ปุ่มกระโดดด้วยนะครับผมอ้าวทำไมผมค้างอ่ะ โอ้ยทำไมผมค้างอ่ะเอ้าทำไมผมค้างอ่ะ โอ้อย่างนี้ เอาติดไง กลัวไหนอ่ะเอ้ยรอดหน่อย เห็นตรงเครื่องแล้วครับผมอยู่หลังเครื่องแล้ว คนอื่นมั่งไม่เนียนแน่ๆเลยผมว่า โอเคเอ้ยมันอะไรเนี่ยโอ้ยน่าเบื่อเลยพวกนี้ ทันไม่เหลือ10วิแล้วเนี่ยโอ้ย ต้องกระโดดนะครับโอเคเกิดแล้วเกิดตรงนี้ ต้องหานะครับโอเค นะครับโอเคนะครับ ล็อกไว้ โอเคโอ้โหมันน่าจะเนียนมากนะผมว่า น่าจะเนียนหน่อย นะ พี่โดมีที่เนียนนี้ไหม ว่าน่าจะเนียนสุดแล้วมั้งนะ จริงไหมจริงไหมจริงไหม ตรงนี้ไม่ใช่เนาะ โอเคถูกแล้วโอเค เนียนแล้วนะครับผมชื่อมาเถอะนะครับผมเลเวล4นะครับก็เคยเล่นมาก่อนหน้านี้มัน10กว่าตามั้ง เกมนี้ไม่ได้เล่นยากนะครับผมก็ง่ายๆนะครับแบบไม่ค่อยกระตุกครับมีทั้งเอเชียแล้วก็หลายฝั่งยุโรปก็มีนะครับผม โอเคครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับแอบเลียเจอคุณแล้วอ้าวโห ชื่อแต่ละคนนี้แอบโฆษณามาเลย โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็จะเริ่มเกมใหม่ครับอีก141 40วิเนี่ยครับ ถ้าผมข้ามไปตอนที่ เสร็จแล้วนะครับ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะผมคนหานะครับก็ต้องถ้ามีเลือดอยู่5เลือดนะครับ คนหาสามารถตีได้5ครั้งนะครับถ้าตีเกิน5ครั้งแล้วแบบไม่ใช่ละครั้งนะครับก็จะตายนะครับส่วนถ้าตีถูกนะครับก็สามารถเพิ่มเลือดได้1ครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอน เริ่มเกมนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มครับเพราะว่าตอนนี้หมดเวลานะครับโอเค รอแป๊บนึงครับมาเดากันดีกว่าว่าผมจะได้เป็นคนหาหรือคนซ่อนแอบนะครับ โอเค ต้องรอดาวครับอีกประมาณ3 วินาที ผมเป็น ทีมตามหาครับเราทีมตามหาต้องตะเวนดูว่าสิ่งไหนถ้าสิ่งไหนแปลกๆก็ตีกันนะครับโอเคมีกรง โอเคมีหัวกะโหลกมีคนตายมีนั่นมีว่าวมี ตรงนี้มีนู่นตรงนั้นบ้านเราตรงนี้ดูห้องนู้นด้วยนะครับ ห้องนี้โอเคโอเคนะครับโอเคนะครับโอเค น่าจะจำได้แล้วนะครับผมส่วนตอนที่มันเล่นจริงมันก็คงจำไม่ได้สักอย่างหนึ่งอะผมว่า โอเคห้องนี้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 โอเคโอเค โอเคมากเลยนะครับผม โอเคอีก4 วิ 3 วิผมเป็นตัวพระราชานะครับคนข้างหลังครับ โอเค วิ่ง เจ๋งเลยไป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  เออ โอเคปึ๊บ ผมจำได้ อะไรเนี่ย โอเคโอเคไปดูในห้องกันดีกว่า โอ้ออกพังกระโดดก็ไม่ได้โอ้ยตลกเลยเราเนี่ย โอเคครับไปทางซ้ายกันดีกว่านะครับผม โอเคผมจำได้อยู่มั้งนิดนึง โอ้ย จะตายก่อนไหมเนี่ยผมเนี่ย มาได้ไงกันเนี่ย ผมเริ่มเครียดแล้วเราจะตายผมเนี่ย โอ้ยเหลือเลือดเดียว ทำไงดีทำไงดีทำไงดี ต้องหาของให้ถูกถึงจะฟื้นคืนชีพเลือดให้ผม1เลือดนะครับ โอเค ไม่น่ารีบต่อยเลยผมเนี่ย น่าจะดูดีๆกว่านี้นะครับส่วนของช่วยก็มีวิ่งเร็วคำใบ้แล้วก็ หัวใจครับ เก็บไปดูทีละห้องเลยนะครับผม เผื่อห้องไหนมันดูแปลกๆตานี่ทุบอย่างเดียว ไม่แน่ใจเลยผมไม่กล้าตีอ่ะ โอ้ผมไม่กล้าตีเฮ้ยผมไม่กล้าตี โอ้โหตายเลย ตายโคตรง่ายผมเนี่ย มันอยู่ตรงนั้นเองนะครับผม อะไรวะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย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 น่าจะเห็นครับ โอเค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 เราตัดไปตอน เริ่มเลยนะครับ โอเคเหมือนเดิมก็หมดเวลาเหมือนเดิมครับโอเครอเริ่มเกมใหม่กันเลยนะครับผม เจ๋ง แต่นี้ไม่เจอคนเกรียนเจอคนเกรียนนี่ผมตกไปนานละ ไปถึงตีของก็ชนะนะครับ ห้างสรรพสินค้าเราเริ่มเกมอีกประมาณ3 วินาทีนะครับว่าเดาว่าผมจะเป็นอะไรนะครับ โอเคทีมตามหาโหผมเข้าไปอยากเป็นทีมตามหาเท่าไหร่เลยอะ เบื่อ เป็นนานแหละทีมตามหาเนี่ย ตอนที่ยังไม่แคสนี่เล่นทีหลังนี่ผมเป็นแต่สิ่งของนะพอแบบมาเล่นปุ๊บโอ้โหตามหาตามหาตามหาตลอดเลย จำช่วยกันจำนะครับ อย่าบ่นไม่บ่นนะ ก็ตรงนี้มีทั้งของนะครับมี หุ่นโชว์ รถของเล่นฟูสเป็นอาหารก็มีนมมีเกมมีอะไร ขอจำเอาไว้โอเคนะครับผมตรงนี้ไม่มีอะไรข้างล่างเลยนะครับผม กำลังจะเริ่มเกมอีก1 วินาทีนะครับมาเริ่มกันเลยไป ปึ๊บปึ๊บจบไปนี่ก่อนเลย ทำได้ไม่กี่อย่างหรอกผมเนี่ย อุ้ยอุ้ย อย่าเร่งอย่ารีบผมอย่ารีบผมอย่ารีบ รีบมากแต่ตายเร็วนะครับผมบอกไว้ก่อน ไม่น่ารีบเลยว่ะ อู้จะตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยห้องฝั่งนู้นนี่ว่ะฟูดเนี่ยฟูดเนี่ย ข้างล่างอ้าวอ้าวโอ้โห จะตายอย่างนี้ไปตายดีกว่านะน้องจ๋า โอ้ยมีตรงนี้เดี๋ยวจะไม่อะไรแล้วเนี่ย โอเคดีนะเมื่อกี้เจอหนึ่งอันฟูดดีกว่า เพราะฉะนั้นฟูดกันเลยนะครับตรงนี้มีร้านมีป้ายนี้ด้วยเหรอ โหมีด้วยว่ะ ตรงนี้มีเลือดนะครับผมเจ๋งเลย เอาอะไรผมจะไปเก็บเลือดอ่ะ ขี้โกงดิอย่างเงี้ย เอา ตอบเกม โอเคนะครับกลับมาแล้วนะครับโอเค ผมเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์มาเล่นที่เอเชียนะครับ อยู่ที่หมู่บ้านนะครับโอเค เจ๋งเลย ได้เป็นอะไรเนี่ย ผมได้เป็นนี่นะโอ้ แย่มากเลยอ่ะ ผมรู้ละ ต้องทางนี้ต้องทางนี้ต้องทางนี้งานสลับอย่างนี้โอเค ไปที่ราวตากผ้าได้เลยนะครับผมแนะนำ ไม่ผมไปยึดที่แก โอ้ย เหนื่อยเบื่อ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเคข้างล่างนี้เลย โอเค ล็อกไว้ เจ๋งมากเลย ที่โอ้โหต้นไม้ใหญ่ จะเอ๋พอดีสิน้องจ๋า โอเคนะครับ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเข้ามานี้เลยไหม เอาเลยไหมเข้ามานี้ไหม ผมไม่กล้า โอเคนะครับตอนนี้มาสุดท้ายนะครับผม โอเคติดตามชีวิตของเขากัน เอาใครดีแป๊บนึง เอาคนไหนดี คนนี้ดีกว่า ไม่รู้ กูมา ไม่รู้กูมาเขาใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังโดยการใช้ที่เขาเป็นยามนะครับผม เขาเป็นยาม ยามกำลังติดบั๊กนะครับยามบอกว่าช่วยผมด้วยอ๋อยามหายติดบั๊กนะครับผม ตอนนี้สิ่งของเหลือ10นะครับเหลือ9นะครับ อ้าวยามติดบั๊กอีกแล้วยามเป็นไร ยามเป็นพ่อ กับชีวิตของคนนี้กันนะครับเขาชื่อ ฟอกอะไรนะ ลาก่อย แต่คุณ กูไม่รู้กูว้าวกูมาเอานะครับไม่รู้กูมาเอานะครับไม่รู้เขาเป็นใครเหมือนกัน ยังไม่มีใครเจอผมเลยนะครับผมนี่เป็นชีวิตที่เนียนมากเลย อ้าวขออภัยด้วยนะครับผม มาดูสำรวจสิ่งอื่นๆด้วยนะครับคนที่ ซ่อนนะครับ โขดหินใต้สีแดงขาวใครวะ โอ้โห กลายเป็น เหมือนโอ้โหโคตรเนียนโคตรเนียนเลยอะ โอเคนะครับ ตึ๊ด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  โอเคนะครับตอนนี้อยู่ที่45วิ45วินี้45วินี้เป็น45วิที่สามารถตีแล้วก็เลือดจะไม่ลดนะครับผม เป็นช่วงที่พวกหาในโคตรโหดกระโดดยิงนะครับ โอเคโอเค ผมว่ามันตีผมแน่เลยอะ โอ้โหเจอผมแล้วเหรอ อะไรวะอ้าวโฆษณามาเลยอะ งั้นวันนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดี